เอาละครับมาอยู่กับ T43 รถถังกลาง ที่ค่อนข้างน่าเล่นคันหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเร็วเนาะแล้วก็แม่น อันนี้ผมอยู่ตรง กลาง ไม่อยู่เยื้องขวาครับงั้นผมจะไปเล่นขวาแล้วกัน ไปเล่นสายยิงไกลดีกว่า ผมจะเล่นรถถังกลางซุ่มยิงนะครับในแบบนี้ ก็ เดี๋ยวเป็นไงมาดูกันครับ ว่ามันจะรอดหรือมันจะ แหก โอ้โหมาขวาเต็ม ไปให้สุดเลยดีกว่าเพราะว่าผมเคยไปตรงกลางแล้วผมเล่นไม่ได้อะ เพราะงั้นผมจะไปขวาให้สุดเลย ไปกันแล้วไปกันแล้ว เดินไปกันแล้วนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆ เอาละโอ้นั่นไงมาครับ IS เราเศร้าใจมากเกมแตก โดนเจาะหลังทั้งซ้ายและขวากลางบุกไม่ได้นะครับ พลาดเยอะจัด โอเคผมจะอยู่ตรงมุมนี้ เป็นมุมที่ผมมองเห็นมุมเดียวด้วยนะ เราเจอใครอ่ะเราเจอไทเกอร์ซีเหรอ อันตรายเนี่ย คือมาเรื่อยๆเลยอ่ะ ผมไม่ไปดีกว่า ผมดักดีกว่า โอ้ย ไม่โดน ซ้ายไม่โดน ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนั่นไง ตรงไหนยิงเข้าได้บ้างวะ ยิงไม่ได้เลยอะ เหมือนไทเกอร์พีไปแจกอะ โอ้โหเจาะไม่ได้ครับเจาะไม่ได้เลยอะ ไม่มีตรงไหนเจาะได้เลยแย่แหละ ผมโดนล็อกอ่ะ เหมือนผมจะเจาะได้ตรงนั้นอ่ะ เอ้ย เสียดายมันต้องยิงใต้ปืน ว้าโดน หาจุดก่อน ผมเจอแล้ว
Penetration. The gunner is dead. We're trying to cover for him.
ถอยไปแล้ว ไม่เข้า ผมจะระเบิด <laughs> ผมเหลือ4อ่ะ อยู่แถวนี้ครับเนี่ย เฮ้ย โอเคครับเราวิ่งไปช่วยเพื่อนเราดีกว่า ก็คือผมเกือบตายไอ้คนนี้น่าจะไม่อยู่ คือผมยิงฟรีเลยอะเอาจริงเลือดเหลือแค่นิดเดียวเขาต้องถอยนะแต่เขาไม่ยอมถอย โอ้ยโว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 ้ย
We didn't even scratch them.
โอ้โดนตีตะขาบผมไม่พัง อู้หูนัดเดียวแต่ก็น่าจะจบแล้วครับเพราะว่าทีมเราดันกันหมดแล้ว เดี๋ยว ก็คือจบโอเคจบโอเคเพราะว่าเรามีคนแบกอยู่ดูครับโอ้ยสวยงาม ไม่พังว่ะ เมื่อกี้ดินน้ำมันเลย ยิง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  เรียบร้อยครับด้วยสกอร์15-8นะครับ ผมได้มาคันนึง ไว้เจอกันในแมตช์หน้าครับสวัสดีครับ